หอประทับปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 เลขที่หอปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 ค่ะ บ้านเลขที่แม่ครูก็คือ 570 570 บ้านดอนภูนะคะ บ้านดอนภู ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เบอร์โทรแม่ครูก็คือ 0624232901 นะคะ ผู้ลางคนก็ติดต่อบ่ได้ว่าซั่น บ่รู้จักเบอร์แม่ครูเนาะค่ะ 0624232901 นะคะ บ้านดอนภู หมู่ที่ 10 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41000 นะคะ เพราะว่าผู้ลางคนก็บ่ได้มานะคะ มันไกล เพิ่นว่าก็อยากฝากร่วมถวาย สิเป็นบายศรีเนาะค่ะ สิเป็นบายศรีเทพ บายศรีพรหม บายศรีปากชาม พร้อมทั้งโปรยทานนะคะ โปรยทานอาหารการกิน เทิงถวายบักพร้าวนำเด้อแม่ครูว่าซั่นว่า ค่ะ ก็คือวันที่ 9 นะคะ เดี๋ยวนี้กำลังจัดเตรียม มื้ออื่นนะคะ จัดเตรียมค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็สิมีแห่ต้นเงินถวายปู่นะคะ เพราะว่าไปร่วมสร้างที่วัดปู่เททอง กำลังสร้างฮั้ววัดนะคะ กำลังสร้างกำแพงวัด ฮั้ววัด และประตูโขงยังบ่ทันว่านะคะ สร้างไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จเด้อค่ะเด้อ อันที่แล้วที่แม่ครูพาสร้างก็คือ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ค่ะ องค์ปู่อนันตนาคราช สุโกธนาคราช พร้อมทั้งหอระฆังนะคะ หอระฆังบูรณะใหม่ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเฮามาบูรณะโบสถ์อีกค่ะ โบสถ์มันชำรุดหลายแล้วค่ะ สิเป็นประตูหน้าต่างนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งเพดานฝ้า แล้วก็ปูกระเบื้อง ติดกระเบื้อง หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เปลี่ยนใหม่ อันไหนบ่ดับบ่ดี พร้อมทั้งฟุตบาทด้านหน้า ด้านข้าง ทั้งหน้าปู่สังกัจจายน์ พร้อมทั้ง
เทพื้นไปเลย
แม่น เทพื้นแล้วก็หม่องนางรำรำถวายปู่อนันตนาคราชก็สิติดกระเบื้องค่ะ อันนั้นก็หลายอย่างหลายแนวแล้วค่ะ ที่แม่ครูได้รับมอบหมายมา สิได้พาเอฟซีทางไกลทางไกลสายบุญปู่เนาะค่ะ ได้มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างทางพุทธศาสนา ได้ร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันเนาะค่ะ บุญหลายสายยาว คันจบจากนี้ไปเนาะค่ะ ถ้าแล้วถ้าเสร็จจากบูรณะโบสถ์พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์นะคะ แล้วก็สิสร้างประตูโขงนะคะ ประตูโขงพร้อมทั้งกำแพงวัดค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง เฮาก็ฟังเบิ่ง เพื่อว่าวันที่ 9 วันที่ 9 ปู่อาจสิมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นเนาะ ให้ลูกให้หลานได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกัน ผู้ลางคนก็ว่าบ่มีทุนมีฮอนก็อยากเฮ็ดอยากสร้าง ขอร่วมบุญมาผู้ละ 20 บาท หรือว่า 100 ก็เป็นกุศลคือกันเนาะค่ะ แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาของเฮาอยากร่วมสร้าง แม่ครูก็พาสร้างไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ แต่ว่าปู่ไก่เว้ามีปัญหาจักหน่อย ปู่บอกว่าวันที่ 15 ว่าซั่นละว่า 15 สิบอกเทื่อเดียวว่าซั่น ลาวบอกต่องวดเด้ <laughs> เหลือ 15 มื้อว่าซั่นละว่า 15 มื้อเจอกันละว่า เดี๋ยวพ่อมาบอกว่ามันหลายโตว่าซั่นละว่า แต่ว่าค่าค่ายนั่นเพิ่นให้แต่งค่ายเนาะ แม่สมพรก็มาแล้วเนาะค่ะ แม่สมพรเพิ่งแม่แสบเวอร์ แม่สมพรมาเมื่อกลัวค่าค่ายเท่าใดก็เหยียบ 593 ก่อน 593 กับ 563 ค่าค่ายแล้วว่า อันนี้คือค่าค่ายแม่สมพรกับแม่แสบเวอร์ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่ง หยิบจับเสี่ยงโชคเบิ่ง คนละใบสองใบ เพื่อมันสิมีรางวัลที่ 1 <laughs> รางวัลที่ 1 ก็มีรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีคนถืกรางวัลนะคะ แต่ว่าบ่มีรางวัลที่ 1 มีรางวัลที่ 2 ที่ 3 แล้วก็ที่ 4 ที่ 5 นะคะ ที่เพิ่นแจ้งเข้ามา ยิ้มแล้วรวยก็ได้ใบหนึ่งนำเพิ่น รางวัลชมเชยก็คือรางวัลที่ 5 ค่ะ ค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ก็ใจเย็นๆ เด้อค่ะเด้อ ขอเพิ่งพาบารมีปู่ชีปะขาว พร้อมปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ พร้อมทั้งปู่อนันตนาคราช สุโขธนาคราช ทุกหมู่เหล่า มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลาน อยากมีบุญมาร่วมสร้างนำกัน แต่ขาดปัจจัยเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีบุญเข้ามาบ่ทันฮอดกันเนาะค่ะ ก็รออีกจักหน่อย ใจเย็นๆ ได้บ่ท่อกัน บุญศีลทานบ่ท่อกัน ปู่ว่า เอาอีกจักหน่อย แม่สมพรกับแม่แสงเดือนกำลังเฮ็ดกับข้าวกับปลาถวายปู่ จักหน่อยก็เอามาขึ้นเนาะ แจกเอามาขึ้นนำกันแล้วก็จั่งขึ้นไปคุยกับปู่ มื้อนี้คือแลงวันที่ 7 เด้อค่ะ
วันที่ 7 นะคะแม่ครู
ค่ะ แลงวันที่ 7 ค่ะ ค่ะ จักหน่อยเนาะ เอารอจักหน่อย รอจักหน่อย เอาฟังเพลงถ่าก็ได้ ฟังเพลงถ่าอีกจักรอบ
เอาเพลงแม่ครูให้ FC ซ้อมหน่อยแม่ครู
เอาเพลงแม่ครูก็ได้ เพลงไหนก็ได้เลย
ให้ FC ซ้อมวอนปู่ขอ
เอาคือสิซ้อมวอนปู่ขอหวยอีกอ่ะ เอาเสียงรอก็ได้ วอนปู่ขอหวย อาหารการกิน ฟังไปนำเด้อพ่อเด้อ ฟังไปนำ แล้วก็กินข้าวไปพร้อม ปู่ว่า กรรมการเสี่ยจวนเพิ่น กรรมการเสี่ยจวนแม่ครูก็สิตัดสิน
กรรมการจะลำเอียงไหมคะกรรมการเนี่ย
กรรมการทำลำเอียง เสี่ยจวนทำลำเอียง เอาลองสดๆ ด้วยกัน ลองสดๆ
แม่ครูจะให้ดู
ทุกข์หลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เพียงและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยง สาธุ สาธุเด้อ งวดสิมาให้กูบอกแจ้ง ไอ้แกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว ผู้ชายก็ร้องได้ ผู้หญิงก็ร้องได้คือกันนะคะ เพื่อความสนุกสนาน ฝนก็ร้องได้ ดาก็ร้องได้ สมัยใหม่วัยรุ่นก็ร้องได้คือกัน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอวอนขอวอนให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ทำแต่เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะ ขอให้ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่ามีคนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามาอยู่หมดเอาไปกันเป็นปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโควิดก็มี โรคร้ายอันนี้ให้พ่อลงบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า มาขอพระเจ้าให้นำคุ้มรักษา ให้ลูกฟ้าให้สมุทรตกตาย ลูกสิลำถวายให้ลูกใหม่เฮา อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ที่บุญสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีผู้ก่อนอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเจ้าห้ามว่าเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้ใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้คนคนจนขอทำไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าโหสิพาสร้างของสำ สร้างบ้านนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างบ้านนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกมา วันที่ 9 มาม่วนนำกันเด้อค่ะเด้อ เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งเลยจะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าเจ้ามาอีกที จะไม่อดถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่อดถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้จะสร้างกุศลให้พ้นพ้นจนขอจะไปอย่างดี ต่อไปก็จะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ขอบารมีจะไม่ตกขอวันให้บารมีเจ้าปู่ ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่ที่มาสร้างวัดกัน สร้างวัดนั้นให้สูงส่งบารมี สร้างวัดนั้นให้สูงส่งบารมี ลูกมาทำดีต่อโห แม่แซ่บเวอร์มาเด้อ วัยรุ่นยุคใหม่ วัยรุ่นยุคใหม่ไฟแรง แม่แซ่บเวอร์ สิมาแห่ต้นเงินนำกัน มีกลองยาวพร้อมกันเด้อวันที่ 9 เอารับสมัครนักร้องเสียงเพี้ยน นักร้องเสียงเพี้ยน นักร้องเสียงดัง แม่แซ่บเวอร์เบอร์ 1 คุณแม่ปัดเบอร์ 2 แต่ว่าแม่สมพรบ่รู้ว่าสิตกรอบ แต่ว่ามันขึ้นเวทีแล้วว่าจะ ผ่านไปพอหอมปากหอมคอเป็นตัวอย่างบางตอนเนาะค่ะ วันที่ 9 ติดตามค่ะ ติดตามทางช่องยูทูบของเราเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนสิเป็นมหาเฮง พาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น พร้อมทั้งเจี๊ยบ 165 แชนแนล เจ๊แตงโมพารวย ดาพารวย พร้อมทั้งยิ้มพารวย พ่อไสวใจเกินร้อย พ่อไสวหน่อยลอยลม เอาไปซื้อใหม่อีกแล้วเด้อ ไสวหน่อย แล้วก็ฝนพารวยนะคะ หลายผู้หลายคน เอก พร้อมทั้งเอกพารวยนะคะ ติดตามทางช่องยูทูบนะคะ ผู้บ่ได้มา ผู้อยู่ไกล ส่งใจ ส่งใจมาหาปู่ ได้คือเก่า เอาอาหารการกินแล้วแล้วเด้อ บัดนี้เอาสินิมนต์ปู่ก่อน
ค่ะ จั่งใดก็จั่งไปติดตามรับชมนำปู่ต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ